สวัสดีครับ วันนี้ทีมข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวส์ Inside ที วี วันนี้ลงพื้นที่มาที่อำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ติดตามดรวิชิตหลังศรีสกุลรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยและประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเศรษฐกิจไทยครับวันนี้ปัญหาที่เราพบเป็นส่วนใหญ่เรื่องของราคามะพร้าวตกต่ำครับและส่วนหนึ่งนั้นเรื่องของที่ดินรายละเอียดนั้นเราไปติดตามบรรยากาศในการแถลงข่าววันนี้ได้เลยครับ
เราในฐานะตัวแทนของพรรคเศรษฐกิจไทย เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทยและผู้ทำงานเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์และนโยบายพรรคเศรษฐกิจไทย ได้รับความไว้วางใจจากกำนันตึงนะครับหรือกำนันสมนึกดรสมนึกลูกกำจัด ให้พวกเราช่วยมารับฟังปัญหาเรื่องมะพร้าวเรื่องยางกับพี่น้องชาวอำเภอทับสแกบางสะพานและบางสะพานน้อย วันนี้ต้องขอบคุณผู้นำในพื้นที่หลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวมาให้ข้อมูลพวกเราเยอะแยะเลย แล้วก็วันนี้เราก็ได้มาหารือกันหลายๆเรื่องเพราะว่ามีหลายฝ่ายที่เข้ามาปรึกษาหารือกันแล้วก็หายเงียบไปไม่เคยทำงานไม่เคยทำอะไรให้มันเป็นเรื่องจริงเรื่องจังวันนี้ผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งบอกว่าทำให้มันเป็นจริงได้ไหมภายในสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเพราะราคามะพร้าววันนี้ไม่พอที่จะให้เกษตรกรอยู่รอดได้มะพร้าวจากยี่สิบกว่าบาทเหลือสิบกว่าบาทเหลือไปเหลือมาวันนี้เหลือประมาณเจ็ดบาทยังไม่พอค่าต้นทุนค่าแรงค่าปุ๋ยค่าสอยเราก็มีแนวคิดหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะสร้างอุตสาหกรรมในพื้นที่โดยพี่น้องประชาชนเจ้าของสวนมะพร้าวผู้นำชุมชนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของแล้วก็มีผู้บริหารก็เป็นทางหนึ่งอีกทางหนึ่งทำยังไงถึงจะป้องกันไม่ให้มีน้ำมะพร้าวหรือที่เรียกว่ากะทิมะพร้าวแช่แข็งเข้ามาในประเทศไทยในรูปของการซ่อนรูปก็คือโกงภาษีรัฐบาลแล้วก็หลบเลี่ยงกฎหมายการควบคุมเรื่องมะพร้าวไอ้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่สำคัญวันนี้เผอิญเราโชคดีได้ประธานเครือข่ายทุจริตป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันของจังหวัดประจวบมาด้วยคุ้มครองผู้บริโภคด้วยก็เชื่อว่าท่านจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งปปชแจ้งตำรวจหรือไปดำเนินการในส่วนของการป้องกันการทุจริตส่วนทั้งพวกเราก็จะหารือกระทั่งผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนของรัฐบาลนะครับเท่าที่เราจะประสานได้ว่าไอ้กรณีอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโกงประเทศโกงเกษตรกรโกงชาวสวนมะพร้าวไอ้อย่างนี้เรารับไม่ได้ครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาฆ่าแมลงที่มีการทุจริตคอร์รัปชัน มีเรื่อง การกระทำอื่นๆที่ทำให้ราคามะพร้าวตกต่ำลง ซึ่งเราก็จะคิดช่วยกันแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้น เราต้องขอขอบคุณผู้นำ วันนี้ได้มีการตกลงกันว่าให้กำนันสมนึกหรือด็อกเตอร์สมนึกรุ่งกำจัดหรือกำนันตึงเป็นเจ้าภาพในการประสานงานกับพวกเรา แล้วก็ผู้นำชุมชน ชาวสวนมะพร้าวเกษตรกรทุกท่านเพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมสมนึกรุ่งกำจัดนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่ากำนันตึง นะครับผมเป็นคนทับสแกโดยกำเนิดแล้วก็คนจังหวัดประจวบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในการที่ผมจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมต้องทำเพื่อจังหวัดประจวบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านดรวิชิตได้มอบหมายให้ผมดูแลเรื่องประสานงานเรื่องมะพร้าวผมจะทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เรื่องอะไรที่ทุจริตอย่าทำนะ บอกได้ผมสู้ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงนะครับ แล้วก็ ทำให้กับประชาชนโดยส่วนรวมจริงๆขอบคุณมากครับ